สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตวิธีการตั้งเวทีนะครับขนาด 1.22 คูณ 1.22 นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ จากการวางตำแหน่งขาแรกก่อนเลยนะครับ ตั้งง่ายมากนะครับ วันนี้เราจะมาบอกว่า แม้แต่ คนเดียวก็ตั้งได้นะครับง่ายสะดวกนะครับ วางตำแหน่งขาเสร็จ ครับแล้ววางตำแหน่งขาต่อไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันตั้งง่ายมาก คนเดียวก็ทำได้จริงๆครับ รูปร่างโครงสร้างของตัวเวทีเสร็จแล้วที่เหลือก็คือ เดี๋ยวเราจะเอากระดานใส่นะฮะแต่วันนี้จะตั้งให้ดูถึง2ห้องด้วยกันนะครับ จะได้รู้ว่ามันง่ายจริงๆครับมันไม่ได้ยากเลยบางคนบอกว่าเอ้ยเวทีอลูมิเนียมมันตั้งยากนะยุ่งยาก อันนี้ง่ายครับ เดี๋ยวพอตั้งเสร็จแล้วเราจะมาดู ร่องและรอยห่างนะครับ ที่หลายๆคนสงสัยกันนะครับว่าเอ้ย ของพรบางเลนมันทิ้งร่องและรอยห่างไว้เยอะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับของไม่ดีหรือเปล่าที่หลายๆคนเขาพูดกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเสร็จแล้วก็จะถ่ายให้ดูกันเห็นจะๆเลยนะครับว่าที่เขาพูดมานั้น ครับเดี๋ยวเราจะได้รู้ได้เห็นกันนะครับว่าสิ่งที่หลายๆคนพูดมานั้น จริงเท็จกันแค่ไหนนะครับ เราก็ไม่อยากจะว่าใครนะครับหลายๆคนที่พูดมารู้ตัวก็ ขอร้องนะครับอย่าโจมตีกันเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ ครับต่างคนต่างสัมมาอาชีพนะฮะช่วงนี้นะครับก็เอากระดานลงนะครับกระดานน้ำหนักก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะก็ คนเดียวก็สามารถแบกและลงได้เลยนะครับ วิดีโออาจจะขาดช่วงเป็นชุดๆนะฮะไม่มั่นใจว่า โทรศัพท์ผมเป็นอะไรนะครับมันสะดุดสะดุดนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับสำหรับแผ่นแรกนะครับเดี๋ยวแผ่นที่2เข้าเลยครับ ก็ง่ายๆนะครับวางใส่ให้ตรงแล้วก็ดันลงกลิป นะครับ คราวนี้นะครับมาดูร่องรอยชิดนะฮะว่า เสมอและสนิทเนียนขนาดไหนนะครับ อาการนี่มาดู ประมาณนี้ ที่มันเป็นรอยห่างประมาณนี้นะครับอยู่ที่การนี่นะครับเราสามารถปรับแต่งได้นะครับปรับแต่งตามร่องของขากระดานได้นะครับระดับความสูงดูให้ดีนะฮะถ้าเกิดขามันไม่เสมอเนี่ยมันอาจจะมีกระเดิดหรือ ความสูงที่มันไม่เท่ากันนะครับมันก็จะเกิดเป็นรอยห่างรอยแยกได้นะครับ จากปกติทั่วไปมาดูมุมห่างของกระดานนะครับ นี่ฮะ สังเกตนะครับอันนี้คือบิดสุดแล้วนะฮะ ได้แค่นี้นะครับซึ่งปกติทั่วไปที่เคยเห็นเนี่ยบางของจีนบางรุ่นเนี่ยนิ้วสามารถลอดได้เลยนะครับอันนี้รับประกันได้เลยว่าถ้าเกิดหลายๆแผ่นต่อกันแล้วเนี่ยแน่นแข็งแรงแน่นอน เนียนมากนะครับ อีกหน่อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับช่วงรอยต่อของตัวเวทีนะครับ แต่ละจุดแต่ละมุม นี่นะฮะอันนี้ไม่ใช่ของใหม่นะครับเป็น รายการที่เรา นำเข้ามาแล้วก็ได้ใช้งานแล้วนะครับใช้งานจริงนะครับ เป็นตัวที่ถูกใจและประทับใจมากนะครับกับการที่ใช้งานเอง เสร็จแล้วนะครับง่ายๆคนเดียวก็สามารถติดตั้งได้กับเวทีขนาด60 เซนนะครับเป็นเวทีที่เหมาะสำหรับงานในห้องและกลางแจ้งนะครับ สะดวกสบายน่าใช้นะครับคนน้อยก็ทำงานได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย